ใครนะแอบมาอยู่ตรงนี้ มาม่าเห็นนะ ใครเอ่ยใครเอ่ยอ้าวส้มส้มนี่นาส้มส้มนี่นาจ๊ะเอ๋โอ้ส้มส้มอยากออกไปข้างนอกเหรอคะอืมโอ้แดดดีแดดดีวันนี้นะคะ แดดดีมากๆเลยนะอืมโอ้ โอ้เล่นซ่อนแอบกับมาม่าเหรอครับอืมเล่นซ่อนแอบกับมาม่าใช่ไหมอู้เดี๋ยวมาม่าจะลองดูมาม่าจะตกใจไหมจ๊ะเอ๋ <laughs> จับได้แล้วจับได้แล้วอืมอืมอืมไม่คิดว่ามาม่าจะหาเจอใช่ไหมโอ้แค่เห็นเงามาม่าก็จำได้แล้วก็คือเหมียวเหมียวของมาม่าเหมียวจะออกไปข้างนอกใช่ไหมตอบแล้วตอบมาม่าให้ชื่นใจหน่อยอ่ะเดี๋ยวถามอีกทีหนึ่งเหมียวเหมียวจะออกไปข้างนอกใช่ไหมครับอ่ะเร็วตอบมาม่าตอบมาม่าหน่อยอ่ะตอบเงี้ยวหน่อยนะอ้าวอ้าวยังไงอ่ะ <laughs> โอเคเดี๋ยวมาม่าเปิดประตูให้นะอ๋ออ๋อ <laughs> โอเคนะคะมาม่าเปิดประตูให้โอเคโอเคครับเดี๋ยวเจอกันนะครับหมีเหมียวครับ <laughs> อ่ะระวังระวังหางด้วยระวังหางด้วยมาม่าปิดประตูละมาม่าปิดประตูโอเคโอเคครับ <laughs> ไปละ